สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยพูดถึงเรื่องของฟุตบอลไทยกีฬาซีเกม การเลือกตั้งผู้ว่ากทม แล้วก็เรื่องของรัฐบาลโกง จะเกี่ยวกันได้ยังไงนะครับหัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้คือบอลไทยชั้นบอลเทพ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ราชาแห่งซีเกมเนี่ยก็คือฟุตบอลนะครับและทีมชาติไทยเนี่ยตอนนี้ใกล้ที่จะสู่บัลลังก์ราชันแห่งซีเกมที่กำลังแข่งขันกันที่เวียดนามในขณะนี้แล้วนะครับ เมื่อเย็นวานนี้ครับ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับก็นอนเฝ้าหน้าจอรอดูการดวลแข่งระหว่างไทยกับอินโดนีเซียที่จะถ่ายทอดสดจากเทียนตรวงสเตเดียมเวียดนามมาให้ดูกันตอนสี่โมงเย็น เฝ้าไปเฝ้ามาเนี่ยปรากฏว่าแฟนบอลชนิดเข้าเส้นเลือดอย่างผมเนี่ย หลับ คาหน้าจอไปก่อนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับมาสะดุ้งตื่นเอาก็ตอนเสียงพากย์ดังลงเล้งลงเล้งจากจอประมาณว่าเข้าไปแล้วครับอะไรประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าไทยเรานำ หนึ่งศูนย์ ครับจากการยิงสุดสวยกว่าอภัสรากับน้องลิซ่ารวมกันของวีระเทพป้อมพันธ์ในนาทีที่ เก้าสิบสี่ นะครับแม่ไม่เสียแรง ไม่เสียแรงนอนหลับเชียร์เลยจริงๆนะครับแสดงว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลัง เก้าสิบ นาทีเนี่ยไทยกับอินโดนีเซียก็ทำอะไรกันไม่ได้ ต้องต่อเวลาออกไปอีก สามสิบ นาทีนะครับ และ สี่ นาทีแรกของการต่อเวลาเนี่ยแหละครับวีระเทพก็แสดงปาฏิหาริย์ด้วยการสับไก่ตีนไวกว่าแมวริกซึ่งเป็นคาวบอยแม่นปืนด้วยซ้ำไปนะครับเปรี้ยงเดียวครับ ตะข่ายประตูอินโดนีเซียนี่กระจุยกระเจิงเลยนะครับเอาละก็คงจะไม่ไปตำหนิประตูอินโดนีเซียเขานะครับเพราะว่าต่อให้มานูเอลนอยเออร์ซึ่งเป็นประตูมือหนึ่งของโลก จากทีมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับมารับลูกนี้ก็ไม่ทันครับเพราะว่าเทพอย่างวีระเทพเนี่ยยิงลูกนี้ทั้งเฉียบขาดทั้งสุดสวยแล้วก็ทั้งแม่นยำอีกต่างหาก ตีนแตะลูกสับไกเปรี้ยงทันใดเนี่ยกระพริบตาว่าไวแล้วเนี่ยนะครับยังช้ากว่าลูกที่วีระเทพยิงประตูนำชัยให้ไทยเนี่ยไปรอชิงชนะเลิศกับผู้ชนะอีกคู่หนึ่งระหว่างมาเลเซียกับเวียดนามในวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม นี่แหละครับชัยชนะนัดนี้เนี่ยต้อง ยกให้การเล่นเป็นทีมของนักเตะไทยเราเรียกว่าก้าวล้ำไปถึงขั้นที่ว่าตีนแตะลูกปุ๊บเนี่ยนะครับนักเตะรู้ใจกันปั๊บเลย เทพเบนจามินเดวิสได้ลูกก็พาสไปให้กับเทพวีระเทพแล้วเทพวีระเทพก็แตะโดยที่ไม่ต้องแต่งเลยครับเปรี้ยงเดียว ไปทันใดเนี่ยถ้าตะข่ายประตูไม่เหนียวเนี่ยลูกทะลุขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยด้วยซ้ำไปนะครับนี่แหละครับมันแรงถึงขนาดนั้นเลยนะครับที่พูดนี้ไม่ได้เกินความจริงเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไหนบอกว่าหลับไงแม่ละโม้เป็นฉากๆจะกระตาเห็นได้ยังไงเนี่ย ก็ตื่นพอดีไงครับตอนนั้นตื่นพอดีเลยแต่ไม่หรอกครับ ดูเขาตอนรีเพลย์เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าลูกที่วีระเทพยิงเนี่ยขั้นเทพจริงๆนะครับทะลุอาเซียนไปถึงระดับเอเชียเลยทีเดียวนะครับ ชัวร์แล้วครับว่าน่าจะเป็น แข้งส่งออกไปเจลีกของเมืองทองกิเลนพยองเป็นรายต่อไปแน่ๆนะครับ ทีนี้ความจริงแล้วเนี่ยนะครับไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยเป็นคู่ซีอาเซียนกัน แต่บอลเมื่อวานนี้ต่างคนต่างมั่นใจว่าจะได้เข้าชิงเหรียญทองนะครับแต่ถูกไทยนำในตอนท้ายเกมอย่างนั้นเนี่ยก็เข้าใจแล้วครับว่านักเตะอินโดเองก็ต้องประหลอดแตกเป็นเรื่องธรรมชาติกัน ท้ายๆเกมก็เลยเห็นอาการแรงมาก็แรงไประหว่างนักเตะไทยกับอินโดนีเซียนะครับจนกระทั่งเจอใบแดงไล่ออกจากสนามด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ กรรมการเนี่ย ต้องใช้คำว่าไล่ออกจนงงนะครับคือไม่รู้ว่าเหลือนักเตะฝ่ายละกี่คนกันทั้งในสนามแล้วก็ขอบสนามวุดวิดจะจั่วกันวุ่นวายไปหมดนะครับ อย่าง พี่มาโน่โพกิ้ง ซึ่งเป็นโค้ชทีมไทยของเราพี่เขาก็หัวร้อนเหมือนกันตลอดที่อยู่ขอบสนามเนี่ยนะครับดีนะครับ ดีที่มาดามแป้งคนสวยเนี่ยต้องออกมากันเอาไว้ก่อนพอดีหมดเวลาซะก่อนไม่งั้นเนี่ยคงจะพลวันพลเกกันอีกนานพอสมควรทีเดียวนะครับเอาละครับไทยเราขึ้นชั้นเป็นสุภาพบุรุษนักกีฬา รักษามาตรฐานเอาไว้นะครับอดทนแล้วก็ควบคุมอารมณ์เอาไว้ใครจะเทพใครจะพาลคนดูเนี่ยเขาเห็นครับเขาตัดสินได้เองครับเราเป็นผู้เล่นตัดสินเองเนี่ยไม่ควรนะครับวีระเทพหรือว่าเตอร์ทีมชาติไทยคนนี้เนี่ยเป็นกองกลางสังกัดทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับไม่ได้เกิดมา ในสายฟุตบอลโดยตรงหากแต่เป็นเทพฟุตซอล สำนักศรีบุญญานนท์ โรงเรียนแล้วก็นนทบุรี แล้วก็อีกโรงเรียนนึงก็คือที่โรงเรียนปทุมคงคา แล้วก็มาเปลี่ยนสายจากฟุตซอลไปเป็นฟุตบอลตอนเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับพอเลิกฟุตซอลก็มาเอาดีทางฟุตบอลด้านเดียวในทีมจามจุรียูไนเต็ดเข้าสู่อาชีพบอลลีก เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานี้เอง มาสังกัดกิเลนพยองช่วงสักสามปีแรกๆเนี่ยก็เป็นพระเอกมานั่งตัวสำรองนะครับเมื่อรุ่นพี่อย่างสารัชอยู่เย็นเนี่ยย้ายทีมปุ๊บก็เลยได้รับตำแหน่งกองกลางแทนสารัชซะ ด้วยความว่องไวเลื้อยได้ปลูปลาดปานปลาไหลเนี่ยนะครับทั้งจ่ายแม่นยิงแม่นซ้ายฉมังของวีระเทพที่ขึ้นชื่อจากฟุตซอล เมื่อเปลี่ยนเป็นฟุตบอลเนี่ยปรับสภาพลงตะไบไม่กี่ปีเท่านั้นแหละครับคุณสมบัติเทพจากโต๊ะเล็กก็คืนฟอร์มทำให้วีระเทพเนี่ยเป็นแข้งเทพในสนามใหญ่ในนามของทีมชาติไทยในที่สุดนั่นเองนะครับ ที่คุยนี่ใช่ว่าจะเห็นวีระเทพเขายิงประตูได้ก็ฟูมฟายชมแต่วีระเทพคนเดียวเท่านั้นไม่ใช่นะครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับฟุตบอลเนี่ยมันเก่งคนเดียวเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไร ฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีมต้องเก่งเป็นทีมจึงจะเรียกว่าทีมฟุตบอลดีนักฟุตบอลเก่ง อย่างทีมช้างศึกที่ได้เข้าชิงเหรียญทองเนี่ยก็เพราะว่าเก่งทั้งทีมรวมทั้งโค้ชและก็ผู้จัดการทีมโดยเฉพาะนักเตะนะครับความเป็นทีมเวิร์ก การไม่หวังที่จะเป็นพระเอกคนเดียวลูกที่เบนจามินเดวิสส่งให้กับวีระเทพนำประตูชัยเนี่ยก็เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยในสนามประสานแผนกันแล้วส่งต่อกันมาเป็นทอดๆทอดๆกันไม่ได้แปลว่าจู่ๆลูกมันจะลอยมาเข้าตีนให้วีระเทพยิงได้ไม่ใช่นะครับแต่เอาละครับยังไงก็หนึ่งล้านบาทแรกที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวและการกีฬาอย่างนายพิพัฒน์รัชกิจประการตบรางวัลให้นั้นเนี่ยนะครับนับรวมผมเป็นหนึ่งในทีมช้างศึกด้วยเนี่ยก็ไม่รังเกียจนะครับในฐานะกองเชียร์หน้าจอ สิบเอ็ด เทพทีมชาติไทยที่ดวลกับทีมชาติอินโดนีเซียเมื่อวานนี้มีรายชื่อดังนี้นะครับ กวินธรรมสัจจานันท์เป็นกัปตันทีมครับนาคินวิเศษชาติ โจนาธานเข็มดีอิรฟานดอเลาะเอกนิษฐ์ปัญญากรวิทยสา วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญชนะพัฒน์บัวพันธ์เบนจามินเจมส์เดวิด วีระเทพป้อมพันธ์ชัยพิพัฒน์สุพรรณเภสัช อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้นะครับวันมหาฤกษ์มหาชัยจริงๆมีหลายเรื่องครับทั้งสภาถึงเวลาเปิดสมัยประชุม ทั้งเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็เลือกตั้งสก ทั้งเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาแล้วก็ทั้งครบรอบแปดปีของคสช.เขาด้วยนะครับและยังเป็นนักเตะชิงเหรียญทองซีเกมของไทยที่เวียดนามเข้าไปอีก แม่เห็นทีต้องไปซื้อโทรทัศน์เพิ่มอีกสักเครื่องซะแล้วนะครับจะได้เปิดดูพร้อมๆกันได้ เอาอย่างนี้เอาการเมืองเนี่ยไปตบตูดการกีฬาซะหน่อยเป็นไงครับ นายกประยุทธ์ไปปาฐกถาที่โรยัลพารากอนเมื่อวานนี้ในหัวข้อที่ว่าอดีต ปัจจุบันและอนาคตประเทศไทย มีอยู่ตอนหนึ่งครับท่านนายกได้บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าประเทศไทยในวันนี้เนี่ยยังมีเสถียรภาพทางการเงินและการคลังที่ดีพร้อมที่จะรับมือกับวิกฤตที่ยืดเยื้อได้ มีความพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตได้และมีอุตสาหกรรมสำหรับรองรับคนรุ่นใหม่ในด้านต่างๆรวมทั้งมีโครงสร้างพื้นฐานที่จะเชื่อมต่อกับประเทศในอาเซียนทุกด้าน นี่แหละครับ ท่านนายกเนี่ยพูดปลอบใจหรือว่าเอาของจริงมาพูดอ่านนี่ก่อนก็แล้วกันแล้วจะรู้เองอ่านจากบทความของสมเกียรติโอสถสภา สมเกียรติบอกว่าอย่างนี้ครับ เงินบาทเนี่ยเป็นเงินสกุลที่นิยมใช้ในการซื้อขายกันเป็นอันดับที่สิบของโลกนะครับไม่ห่างจากเงินหยวนของจีนสักเท่าไหร่นะ สถานะของไทยเราในโลกเนี่ย จึงสูงมาก ดีมาก สง่างามมาก มีเงินที่สกุลที่คนเขาเชื่อยอมเอาเงินที่ตนมีอยู่เนี่ยไปแลก แล้วไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละครับ เชื่อเงินบาทเชื่อประเทศไทยรักประเทศไทย ใครไม่รักประเทศไทยเนี่ยลองขนเงินบาทไปวางกองให้คนหยิบดูก็ได้นะครับของจริงนะครับไม่ได้โม้ครับ ศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของประเทศเนี่ยวัดกันแบบนี้นะครับ หลายๆประเทศมาขอให้ไทยเรายอมรับเงินของเขารัสเซียนี่ก็เพิ่งมาแต่เรามาไกลมากแล้วนะครับเมื่อเทียบกับสองร้อยประเทศจากทั่วโลก นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาพูดด้วยสถิติแล้วก็หัวใจครับ เมื่อประเทศต่างๆจะตีค่าประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยทีมงานของเขาก็จะวัดจากดัชนีที่ว่านี้แหละครับ Respect Thailand Love you Thailand My country my home นี่แหละครับ นี่คือบทความของผู้ที่ใช้ชื่อผสมเกียรติโอสถสภานะครับคุณเปลก็เลยสรุปวันนี้ครับบอกว่า นี่คือประเทศไทยในช่วงแปดปีของผู้บริหารที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่อดีตรัฐบาล โกงมาแบ่งกันเนี่ยแล้วอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเขาได้สร้างวาทกรรมทำลายชาติเอาไว้ว่านี่คือรัฐบาลเผด็จการนะครับ